นายท่าน
จูล่งเราจะกลับอำเภอเพ็งมวนก่อนและพรุ่งนี้เช้าไปซีจิ๋ว
รับทราบ แต่ข้ามีเรื่องไม่เข้าใจ
เชิญว่ามา
ทำไมยังกล้าสู้กับโจโฉอีก
ดีถามได้ดีมากถึงเจ้าไม่ถามข้าก็จะบอกอยู่แล้ว แผ่นดินทุกวันนี้ใครมีกำลังทหารก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ในแต่ละเมือง ในขณะที่ข้ามีกำลังสู้คนอื่นไม่ได้แต่มีสองสิ่งที่คนอื่นไม่มีหนึ่งคือคุณธรรมที่ค้ำจุนตัวข้าเพราะบ้านเมืองวุ่นวายเกิดจากใจคนที่ไม่มีหลักยึด ข้าจะใช้ความเมตตาสู้กับความโหดร้ายใช้คุณธรรมสู้กับการเอาเปรียบสองข้านั้นเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่น การปราบคนโฉดถือเป็นหน้าที่อยู่แล้ว ในขณะที่โจโฉอ้างว่าแก้แค้นแทนพ่อแต่จะยึดเมืองซีจิ๋วเพื่อหวังครองแผ่นดินเป้าหมายเขาใครๆก็รู้อยู่ข้าไปสู้กับเขาก็คือใช้ธรรมะสู้กับอธรรม ใช้ความเมตตาสู้กับการกระทำที่ไม่ชอบธรรมตอนเป็นฝ่ายแพ้ก็ได้แสดงถึงสัจธรรมอย่าง
คืออะไรครับ
อำนาจไม่คงที่ความดีสิคงทน